สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับ Krujoy เช่นเคยนะคะ วันนี้ครูจะพาเด็กๆไปเรียนรู้เรื่องห.ร.ม.ค่ะ การหา ห.ร.ม. มีหลายวิธีค่ะ แต่วันนี้เราจะใช้วิธีการแยกตัวประกอบนะคะ 1. แยกตัวประกอบของจำนวน ทุกจำนวนที่ต้องการหา ห.ร.ม. ค่ะ 2. เลือกตัวประกอบที่ซ้ำกันของทุกจำนวนมาคูณกัน 3. ห.ร.ม. คือผลคูณที่ได้ค่ะ ค่ะ ตัวอย่างจงหา ห.ร.ม. ของ 42 84 105 วิธีทำ แยกตัวประกอบของจำนวนทุกจำนวนก่อนนะคะ แล้วก็เลือกตัวประกอบที่ซ้ำกันของทุกจำนวนมาคูณกันค่ะ ห.ร.ม. คือผลคูณที่ได้นะคะ เลือกตัวที่ซ้ำกันนะคะ คือมีเลข 3 และเลข 7 นะคะ ที่ซ้ำกันทั้ง 3 จำนวน ดังนั้น ห.ร.ม. ของ 42 84 105 คือ 35 ค่ะ วันนี้ Krujoy ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ฝากกดติดตามด้วยค่ะ บ๊ายบาย
Stupid.